KTIS ครับ บริษัทเกษตรกรไทย อินเตอร์เนชั่นแนลชูการ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนครับ น้ำตาลแน่ๆเลยนะ สายหวานมาอีกแล้ว KTIS นะครับ นะ นี่ไง กลุ่มบริษัทดำเนินธุรกิจน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายนะ อืม อ้าว หายไปไสล่ะ ห่วย เออ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ KTIS หึ รายย่อยถือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรอ ไปไหนกันหมดอ่ะ รายใหญ่เป็นบริษัทครับ เป็นบริษัทนะ สองบริษัทแรกเยอะเลย ถือเยอะเลยนะ แล้วก็เป็นบุคคลครับ ไทย ดี อาร์ ก็อยู่นะ อืม โห บริษัทถือเยอะ บริษัทถือเยอะนะ งบการเงิน KTIS ครับ หนี้สินรวม เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน สินทรัพย์รวม หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านเนาะ หนี้สินก็เริ่มเยอะนะ แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ กำไร หกร้อยสี่สิบห้า ล้าน เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้าน ห้าร้อยหกสิบแปด ล้าน ปีนี้ติดลบ สองร้อยเก้าสิบหก ล้านนะครับ กำไรดีมาตลอดนะ ที่ติดลบเนี่ย เกิดจากยอดขายมีการส่งต่างประเทศไหม แล้วเหมือนแบบว่าต่างประเทศมันชะงักไง ตอนช่วงโควิดนะครับ อืม ไม่แน่ใจว่ามีส่งของต่างประเทศหรือเปล่านะครับ ปันผลก็ไม่มีไปด้วยนะ หกสามหกสี่ นะครับ มุมมองจนเป็น เป็นขาลงของ ของงบนะ อืม มุมมองจะเป็นขาลงของงบ เพราะว่าเพิ่งมาติดลบอะไรประมาณนี้ครับ กราฟล่ะ KTIS ครับ ราคาปัจจุบัน สี่บาทสามสิบสี่ สตางค์ ราคาเส้น สองร้อยวัน สามบาทหกสิบหก สตางค์ มุมมองแบบนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ นะครับ ดูภาพใหญ่หน่อย โอ้ วีก็เห็น เอ้ย มันก็เห็นแล้วอะ อืม มันก็เห็นแล้วนะ นะครับ โอ้ เป็นหุ้น ไอ พี โอ เหรอ ตั้งแต่สมัยปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับ เออ ตั้งแต่สมัยผมเข้าตลาดเลยนะ สร้างจุดสูงสุดไว้ครับ ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์จ้า โอ้ย หนาวเหน็บเลยมึงเอ้ย เป็นเบาหวานนะช่วงนั้นนะ อืม ปรับฐานครับ สองบาท เดี๋ยวนะ สองบาทสามสิบหกสตางค์ ดุมาก ดุเหมือนกัน สิบสองบาทห้าเหลือสองบาทสามสิบหกสตางค์ ตีเส้นเทนเส้นกดมาครับ อ่า ตีจากสิบสองบาทห้านี่แหละลงมาหาสองบาทกว่า อืม ปรับเป็น day ย่อ อ่ะประมาณนี้ครับ จัดทรงเส้นเรียบร้อย อ่า คำถามคือ KTIS ขาขึ้นหรือขาลง อืม ผมชอบถามบ่อยๆ มีสมาชิก inbox เพจเข้ามา ไลน์ส่วนตัว โทรมาก็มี ผมจะให้คำถามกลับไป หุ้นตัวนี้ตัวนี้ครับ ผมถือราคานี้อยู่ ถือต่อได้ไหม ผมจะถามว่า หุ้นตัวนี้ตัวนี้ที่คุณถามมาเนี่ย ราคาสูงสุดเท่าไหร่ ปรับฐานเท่าไหร่ ถ้าเป็นแบบตัวนี้นะ คุณต้องตอบผมว่า ราคาสูงสุด สิบสองบาทห้าสิบตังค์ ผมถามราคาสูงสุดหมายถึงว่าราคาสูงสุดของกราฟนี้เลย อืม สิบสองบาทห้าสิบตังค์ ราคาปรับฐานครับ อยู่ที่ สองบาทสามสิบหกสตางค์ พอคุณตอบแบบนี้มาปุ๊บ ผมก็ไม่จบ ผมก็ถามต่อ แล้วราคาที่กลับขาขึ้น กี่บาท ถูกไหม ผมจะไม่ถามเกี่ยวกับราคากลับขาขึ้นของเส้นเทรนเส้นกดหรอก ผมจะถามเกี่ยวกับราคากลับขาขึ้นของเส้นสองร้อยวันใน day อืม มันก็จะแถวแถวนี้ สามบาท หกตังค์ครับ อืม ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ อืม บอกเป็นไกด์ไว้ก่อน เผื่อใครดู อี พี นี้ไง นะครับ ตอนผมถามไปอ่ะ คุณไปเปิดกราฟดูก่อน ถามว่าทำไม ทำไมผมต้องถามด้วย ทำไมผมไม่ตอบเลย ผมจะให้คุณซึมซับเกี่ยวกับการดูกราฟ เพื่อให้คุณดูว่า อ๋อ มันดูแบบนี้เว้ย มันมาจากด้านบน ลงมาด้านล่าง พอปรับสุด เก็บของเสร็จก็ดันขึ้นขาขึ้น ถูกไหม คุณจะได้ไม่ต้องไปสนใจงบก่อน คุณสนใจกราฟก่อน เพราะอะไร เพราะเราจะต้องอยู่ในโลกของเกมราคา ถูกไหม คุณจะต้องซื้อถูกขายแพงถึงจะกำไร ถ้าจะซื้อแพงขายถูก ก็เจ๊งดิ ถูกไหม อืม คุณอยู่ในเกมราคานะ คุณอยู่ในเกมราคา คุณต้องอ่านกราฟให้ได้นะครับ ประมาณนี้ สรุปรู้แล้วนะ ดอย สิบสองบาทห้า ปรับฐาน สองบาทสามหก กลับขาขึ้นที่ สามบาทหกตังค์ ถูกไหม อ่า โอเคครับ ผมเข้าเรื่องของผมแล้วนะ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า KTIS เนี่ย กลับขาขึ้นประมาณ สามบาทห้า สามบาทหก ประมาณนี้ครับ อืม ประมาณนี้นะ อืม เนี่ย พอก็ขึ้นไป ตอนนี้ย่อตัวลงมาครับ เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะเขาชนแนวต้านนี้ เขาชนแนวต้านนี้ นี่เลย หกบาทห้าตังค์ อืม เห็นไหม ไม่ผ่าน หกบาทห้าตังค์ก็เลยย่อ ย่อแรงซะด้วยนะ ย่อแรงซะด้วยนะครับ ย่อแรงซะด้วยนะครับ ย่อมาแนวรับไหนอะ แนวรับนี้ครับ นี่ นี่ อยู่ในโซนแนวรับนี้ เห็นเขาเบรกตอน สามบาทหกตังค์ขึ้นไปไหม เขาทำกรอบอันนี้ให้คุณก่อนนะ เห็นไหม เขาทำกรอบอันนี้ให้คุณก่อน ก่อนที่เขาจะเบรก สี่บาทสามสิบหกสตางค์ขึ้นไปได้นะ นะครับ นี่แนวรับอยู่แค่นี้ครับ อืม อ่ะ แนวรับอ่านแค่นี้นะครับ แนวรับอ่านแค่นี้ก่อนนะครับ แนวต้านล่ะ แนวต้านล่ะ แนวต้านแรกให้เป็น สี่บาทห้า สี่บาทห้า แต่อย่าลืมตอนนี้มัน uptrend มันไม่ได้หลุด สามบาทหกสิบหก สตางค์ ย่อมาไม่แปลกครับ คุณคิดถึงคนก็อยู่ สิบกว่าบาทดิ ถูกปะ หุ้นขึ้นมาจากปรับฐานเนี่ย ขึ้นมาเห็น เห็น ห้าหก บาท โอ้ย บางคนนะทิ้งหมดพอร์ตแล้ว เอาเงินกลับไปเก็บนอนฝันแล้วแบบเนี้ยนะครับ ว่าเออ อย่างน้อยก็ได้ตังค์คืน ว่าขาดทุนช่างมัน เป็นประสบการณ์ โอ้ประสบการณ์ขาดทุนตลอดก็ไม่ไหวนะครับ คุณต้องหาความรู้นะย่อลึกๆแบบนี้ดีครับ ตอนดีดกลับมันดีดแรง อืม ประมาณนี้ก่อน ถ้าเกิด KTIS ผ่าน หกบาทห้าตังค์ไปได้เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่ายอดต่อไปเท่าไหร่ เห็นไหมครับ เขาซับแรงขายอันนี้แรงมากๆ แปลว่าคนติดเยอะมากๆตรงนี้ครับ ซับแรงขาย หกบาทห้าตังค์แรงโคตรๆนะ คือย่อต้มลงไปแบบโหโหดเลยเออ ย่อเป็นบาท ต่อไปก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละครับ อืม น่าจะไปตรงนี้ก่อนนะ แปดบาทเนาะ แปดบาท อืม เดี๋ยวไล่ขึ้นมาจาก หกบาทห้าตังค์ก่อนนะครับ ก็จะมี หกบาทห้าสิบ เจ็ดบาทนะครับ บางคนเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งซื้อหุ้นยิ่งลง เพราะคุณไปเข้า เทรนขาลงนะครับ อืม คุณก็ต้องรู้ตรงนั้นด้วยเนาะ เอ๊ะ ทำไมเรายิ่งซื้อหุ้นยิ่งลง เออ คุณเข้าในเทรนขาลงไง ถูกไหม นะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะบอกอยู่ว่าไอ้น้ำตาลทรายเนี่ย ที่ ที่บริษัทคริส เค ที เอส เนี่ย ผลิตอยู่นะครับ มันเป็นโภคภัณฑ์นะ มันเป็นราคากลางนะ แล้วแต่ประเทศไหนประเทศไหนที่เขาจะ เขาจะกำหนดราคานะครับ อืม เราไม่สามารถไปแบบว่าทำให้พุ่งสูงปี๊ดเหมือนทุเรียนได้นะ แล้วก็ร่วงตุ้มลงมาได้นะ อืม ไม่มีราคากลางไงทุเรียนถูกไหม แต่น้ำตาลทรายมีราคากลางนะครับ อืม รับซื้อตันเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยครับ อืม ประมาณนี้นะ ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ไล่ไปก่อนนะครับ จริงๆตรง สิบสอง บาทกว่าเนี่ย ผมว่าเขา มีบางส่วนเนี่ยที่ลงไปบ้างละ เพราะตอนนี้ตลาดมันดีดแรงไง คนบางคนเขาก็อยากจะสลับตัว อยากจะสลับตัวนะครับ อย่าสลับไปดอยเป็นใช้ได้ อืม สลับไปได้หมดแหละต้นเทรนถูกไหม ดูพื้นฐานบริษัทหน่อยว่ามันเป็นยังไงเนาะ สรุปแผน KTIS ครับ แนวรับแรก สี่บาทสิบแปด ตังค์ แนวรับถัดมา สี่ บาทนะ แนวรับถัดมา สามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ครับ เนี่ย ตรงนี้ไม่ควรหลุดละ ถ้าเป็นแนวเทคนิคเนี่ย คุณยืนอยู่ สี่บาทสามสิบสี่ ใช่ไหม อย่าหลุด สี่ บาท คุณต้องปิดเขียวให้ได้ก่อน สี่ บาทแล้วเด้งกลับไป แนวต้านแรกก็ สี่บาทห้าสิบ สี่บาทหกแปด สี่บาทเก้าสอง ถ้าเห็นเลข ห้า บาทจะดีมาก เห็นเลข ห้า บาทจะดีมาก โอกาสที่จะไป ห้าบาทห้าตังค์ ห้าบาทห้า ห้าบาทเจ็ดห้า และ หก บาทเป็นไปได้ แล้วก็เบรกซะ เพราะคุณลงมาดุมาก คุณกำลังทำ pattern N หรือเปล่า อ่า คุณกำลังทำ pattern N หรือเปล่านะครับ นะครับ เข่าของ N คุณอยู่ตรงไหน เออ เข่าของ N คุณอยู่ตรงไหนนะครับ อืม หุ้นมาเปิดอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดแบบเห็น gap ที่เปิดออกมาไหมเนี่ยนะ gap เนี่ย เนี่ย gap เนี่ย เนี่ย gap เนี่ย คุณปิด gap ห้าบาทได้เมื่อไหร่นะ โห วิ่งกระจุยอะตัวเนี้ย อืม นะครับ เพราะมันจะเป็นแรงซื้อที่เข้ามาสายเห็น gap เนี่ยชอบเลยนะ นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยืนกลับมาได้นะ คุณยืนกลับมาได้นะ ไม่หลุด สี่ บาทนะ กลับมาได้นะ คุณผ่าน ห้า บาทได้เมื่อไหร่นะ โอกาสที่จะวิ่งมา หก บาทไม่ได้ง่ายครับ วิ่งมาหกบาทปุ๊บเนี่ย คุณมองตรงนั้นก่อน ว่ากลุ่มน้ำตาลของเขาเนี่ยมันเป็นไง มันยังโอเคอยู่ไหม เช็ค เช็ค เช็คราคากลางนิดนึง เช็คกราฟ ไม่รู้ว่ากราฟโลกจะมีหรือเปล่านะ เกี่ยวกับพวกราคาน้ำตาลนะผมไม่แน่ใจนะครับ คือคุณดูโภคภัณฑ์นะคุณต้องเข้าใจหน่อยนะ อืม มันมีขึ้นมีลงนะครับ อืม นะครับ แต่ถ้าผ่านหกบาทได้เนี่ย โอกาสที่คุณจะมาทำลายด่านแปดบาทเป็นไปได้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยด้านเนี้ยด้านเนี้ยเนี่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 ยตรงเนี้ยครับ ด่านแปดบาทเป็นไปได้นะ แต่คุณอาจจะโดนแรงขายอีกรอบนึงเนี่ย อืม จากหกมาแปด สองบาทแล้วนะ แต่ถ้าผ่านได้ครับ ต้านใหญ่ๆนะ จะเป็นตรงนี้นะ จากเก้าบาทสิบบาทเนี่ย ต้านใหญ่ๆ เก้าสิบ เก้าบาทสิบบาท เพราะว่าตรงเนี้ย คุณเชื่อไหม คนบางคนนะ ถือตั้งแต่ ไอ พี โอ นะ จนกำไรถึงนี่นะ จนมาถึงตรงเนี้ย แล้วขาดทุนก็ยังมีนะ ผมเห็นมาแล้ว ผมถามทำไมไม่ขายล่ะ เขาถามว่าขายตอนไหน แต่พอขาดทุนเขามาถามว่าขายดีไหม งงวะ คือคนไม่รู้จุดขายไง คนไม่รู้จุดขายนะครับ คุณต้องรู้ด้วยนะ ถือรันกำไรมากำไรห้ามขาดทุน คุณต้องรู้ด้วย คุณต้องอ่านแนวรับแนวต้านเป็น อ่านเส้น ยี่สิบ วันเป็น คำนวณเป็นว่ามันขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ถูกไหม แต่ถามว่าคุณถือทนทนถือยังไง ถือทนทนถือยังไง คุณต้องถือต้นเทรนถูกไหม เนี่ย คุณต้องถือต้นเทรนอ่ะ สมมุติเอาเป็นกราฟ เค ที ไอ เอส นะ สมมุติอ่ะ คุณไม่ได้ต้นเทรนแต่คุณได้แถวเนี้ย เนี่ย เอาสี่บาท ถูกปะคุณก็ต้องมองทีละบาทก็ได้ มองทีละบาท มองขึ้นไป เออ ถ้ามันเบรกหกบาทได้เนี่ย โห ความตั้งใจขึ้นมาเพียบ ถูกไหม ความตั้งใจขึ้นมาเพียบ อ่ะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ถามว่า อ้าว แล้ว แล้วจะดูยังไงล่ะ จะดูยังไงว่ามันแบบเป้าเท่าไหร่ เอ้า ดู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนดิ ครึ่งทางไง ครึ่งทางของ ของเขาเนี่ย ครึ่งทางเท่าไหร่ล่ะ ถ้าเขาผ่านครึ่งทางไปได้ โอกาสที่เขาจะไปแนวต้านสำคัญก็มี ถูกไหม หลักการเดิมนะครับ หลักการเดิมนะครับ สรุปแผนนี้ไปแล้วนะ เราไปดูครึ่งทางกันไหม เออ นะครับ อย่าหลุด สี่ บาทนะนะครับ เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่นะ วางแผนออกด้วยนะครับ ถ้ามาหลุด สี่ บาทนะครับ ดูภาพใหญ่นิดนึง อืม อ่ะ ให้แท่งมันอ้วนๆอ่ะ อ่า นี่ครับ ครึ่งทางเขา เจ็ดบาทสี่ อืม ถ้าเกิดว่า เค ที เอส ขึ้นมา เจ็ดบาทสี่สาม ได้เนี่ย โอกาสที่เขาจะไป แปด สิบ สิบสอง ก็เป็นไปได้ไง เป็นไปได้ แต่ถ้าเอ้ย มันมาถึง เจ็ดบาทสี่ แล้วคุณจะเทคกำไรก่อนได้ ได้ครับ ได้ ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะคุณมาถึงครึ่งทางเนี่ย ไม่ต้องเจอครับ คุณเจอคนตรงนี้แน่นอน ถูกไหม คุณเจอคนแถวเนี้ยกับแถวเนี้ย เทคใส่คุณแน่นอน เป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องปกตินะ อืม เป็นเรื่องปกติ อืม นะครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ